เป็นแฟนเมตตาทั้งสรรพคุณของชาสมลือสมสาวาชามาดี มาดีมาดี มาดีมาดีมาดีขอให้ลุงพลโชคดีกับชามาดีมาดีพีชของเรา
สองช่องด้วยกัน
ยอด คือ เอฟ ซี ยังรักลุงเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าออเดอร์ก็ทยอยสั่งเข้ามานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ลุงด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ลุงพลป้าแตนโชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พีชนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะ
ไทยเพื่อข่อยมันเครื่องมันเต็ม
นะคะ
ของเจ้าเพื่อนนะ
กล้วยนะคะที่อยู่กับเรามาตลอด
เครื่องมันเต็มมันไทยก็ได้
ขอบคุณนะคะสำหรับ
ปล่อยให้เจ้า
ทุกอย่างค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ไม่ไม่เคยทิ้งลุงกับป้าไปไหนเลยขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็
เครื่องนึงมั้ง
ทุกรายได้ที่เราได้มาจากช่อง ยูทูบ จาก สินค้าที่เราได้คือมาที่พีชเลย
เสียงดัง
แซ่ขอบคุณมากค่ะ
นั่นแหละผมจะจักเคลียร์
มีรางวัลใครใส่เสื้อมาได้กินเลย
ซุ่มมันมาครับ คนที่ใส่เสื้อมาได้
นี่ก่อนก่อนจะพูดที่มองว่าใช่ไหมจะพูด
พี่อ๋อเลยค่ะพี่อ๋อใส่มาที่พีชนะคะค่ะ
รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยม
มากค่ะ
แล้วให้ป้ากับลุง
แล้วนี่แจกทุกคนกันยังคะนี่ยังใช่ไหม
เกือบจะทุกคนแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้พ่อชิดก็จะต้องโดน
รอไม่เอาไม่เอา
ผู้ใด ผู้ใดยังบ่ได้ผู้ใดยังบ่ได้มาติดต่อถามเอาเลยนะครับผมซ่อนยังเหลือหลายอยู่
อันอันอันลูกไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปอาบน้ำก่อน
โอ้ยอาบท่านหนูก็คือเดี๋ยวพ่อท่านค่ะ ค่ะ
เขา
ขอบคุณค่ะป้าแตน
ไม่ไม่กี่ได้กี่ได้เนี่ย
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ของได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกบอก
รั่วถึงไหนแล้ว
เสร็จแล้ว
เยี่ยมเนาะ ง่ายเลยครับนี่
อุปกรณ์แค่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 ระดับอ่ะมันใช้แสงเลเซอร์ ก็ไม่ได้ใช้ธรรมดาก็ใช้แสงเลเซอร์ ครับนั่นแหละถ้าแสงเลเซอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
อันนี้ลุงก็มาดู การทำรั้วนะครับว่าขึ้นหน้าไปถึงไหนแล้ว
เอฟ ซี มา
พี่โจ้
สวัสดีครับ
สามช่องแล้วบอก
ใครใครจะเอาฟักสั่งฟักอ่ะใครสั่งฟัก
ชื่อพี่อะไรคะ แพมค่ะ ชื่อพี่แพมค่ะเป็นเป็นยูทูบเบอร์
ไม่ค่ะ มาเที่ยวนี่เลยค่ะ
ขออนุญาตครับถ่ายได้ไหมครับ
ก็มาอ๋อฟัก โอ้ อย่าไปทำอะไรกิน ฟัก ฟักฟัก ฟักแปลงฟัก
น้าหนูอยู่นี่เด้อ
ให้กำลังใจอย่างนี้
ได้เลยด้วย เพราะว่า
คืออะไรยูทูบนะครับ
เอฟ ซี เยี่ยมเยี่ยมลุงนะคะ
เอฟ ซี มาเยี่ยมลุงพลนะครับ
ใครสั่งฟักกับ
เยี่ยมลุงพลนะครับ
เนี่ยนะ
เช็ดหนาพี่แอมเลย
ไหน
ข้างหาเรา
เราเป็นไหน เอฟ ซี
ภาพที่นะครับเป็นภาพที่ทาง เอฟ ซี นะครับได้มาเยี่ยม
ป้าหนูสั่ง
ทางคุณลุงนะครับ คุณได้กลับมาจาก
เล่นมาอยู่นะมันถ่ายได้แต่รูป
จังหวัดมุกดาหาร
แต่ไม่รู้
ตัวนี้มันละแล้วแล้ว
ลุงกับป้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
พี่น้องยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับในทุกๆช่องของเรานี้นะครับ มาทำความหลังจากนั้นนะครับทางคุณลุงได้เดินไป ดูเกี่ยวกับว่าความคืบหน้าในการสร้างกำแพง ที่เป็นว่าจะมาพบกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ มาให้กำลังใจนะครับผม พี่น้องเด้อ
อะไรจริง
พี่น้องนะครับได้ กับบรรยากาศ
ตัวพื้นที่บ่พอ บ่ได้ใช้เงิน
โอเคนะคะเสร็จภารกิจของ หมอลำคู่ขวัญแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมเข้ามากดไลค์กดหัวใจ กด subscribe ให้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะขออนุญาตลงคลิปนี้นะทุกคนสวัสดี
ก็ต้องเปลี่ยนครับ
ค่ะ
ตอนเนี้ยรอบเนี้ยไป แต่เขาอยากนั่งรถไฟ
โทษเด้อไอ้มันออกเด้อ
ไปเองเพราะว่า มันสะดวก เพราะเราจะแวะเราเหนื่อยเราก็แวะเราไม่ อยากให้ท่านอยากกลับบ้านแล้วก็ พักผ่อนอะไรพวกนี้
รถไปเลยเครื่องไปครับ
เครื่องนี้ แค่หูครับ ทรมานเลยว่าคุณเครื่อง มันมันอะไรนี่มัน คือคนมันไม่ชอบอ่ะเหมือนกับ บางคนเขาไม่เคยเครื่องเลยนะเขาไม่อยาก กลัว
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาเยี่ยมมายามไทยบ้านนอกด้วยนะครับผมขอความกรุณาท่านได้กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกด เป็นกำลังใจนะครับสั่นกระดิ่ง ให้ไทยบ้านนอกด้วยครับผม
พอประมาณ
แล้วไอ้จุดคัดกรองเขาเขียนบันทึกหมดเนาะ
ยังไม่ได้เขียนค่ะอยู่ที่บ้านป้าคำใส เจ้าหน้าที่เอามาให้เมื่อคืน
ที่มันก็เริ่มปลดล็อกแล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้อง เฝ้าระวังเยอะ
ผู้เลือสองใหญ่
ต้องระวัง
สองใหญ่
เราก็คือเดี๋ยวเรา
เดินกับเรา
ใครจะถามอะไรไหมครับ
มาไม่ทันมัน จบแล้วเหรอ
โอเค
อยู่ข้างหลังนี่เหรอ
ไม่มีใครถามเลย
ไปประมาณกี่วัน
ขนาดผมถามว่าพรุ่งนี้ไม่ใครไปบ้าง คุยกันบ้างแบบไม่มีใครพูดเลย
รอฟัง
ไทยบ้านนอกไปยังไง
ครับผม
ไปยังไงครับพรุ่งนี้
นอนหน้าอีกแล้ว
พี่ต่อไปยังไงพรุ่งนี้
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับลงเพราะว่า ใช้ทุนเยอะ
มาต้อย Channel
ผมยังไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าจะไป
รถใคร
น้อย
ไปยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
พอลำกู้ขวัญไปยังไงครับพรุ่งนี้
ยังไม่รู้
ไม่ได้ไปลุงวางไปยังไงครับ
ไปตามปัทยาใส่ครับ อยากไปใส่ก่อน
พรุ่งนี้ไปตามให้สักคนผมไม่ไปแล้ว
ไปอุดรครับ ไปอุดรครับแต่คนไม่มีไฟลง ที ซี Channel ก็ได้ไป หนูนา ที ซี Channel ก็ไม่ได้ไป
อาจจะไปอุดร
อุดร
โอ้ไปนอนหน้าอีกแล้วไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
เสือพาไป
โอ้ย ลุงกินขา
ไปกับยายสมอนไปสองคนเหรอ ไม่อยากไปด้วยเหรอไปกับยายสมอนอ่ะ
เต็ม
ฮะ
รถเต็ม
รถอะไรเต็ม มิตซูบิชิมิราจมันนั่งได้สี่คนรถเก๋งคันนี้
ข้างหลังเป็นที่นอน
นักข่าวหรือเปล่า
เป็นที่นอน
คนลง ไปรถก็ห้ามนอน ขับรถห้ามหลับ คนนึกถึงที่นอนมันจะหลับใน เอาลง
ที่หมดล็อกไว้
แล้วพี่วีออสไปยังไงครับ โอ้ไม่รู้ จะเดินทางพรุ่งนี้แล้วนะยังไม่รู้อีก คือถ้าไม่ได้ไปก็อยู่บ้านเนาะ ใครบ้านนอกเด้อไม่ได้ไปบ่
สวยสีแดงสวยดี
ว่าจะ ไม่ได้ไปครับจะอยู่ซอยเพิ่นเห็นหัวครับ
แอน Channel ไม่ได้ไปแก้มไม่โดนอะไรน่ะ
งามคุณใหม่สวยจ้า
เฮ้ยทำไมทำเหมือนไป แก้มแก้มอะไรสักอย่างเลยนะ
แต่งตัวครับแต่งหน้า
แต่งเหมือน
สร้างสีสัน
แต่งเหมือนปลาปลา
ตายแล้ว
ช่างยังเอา
ใส่หมวกแบบนี้เขาเขาก็กลัวแย่แล้วดูไปแต่งหน้าอีก ที่วัดสุดหนึ่ง ไปส่งที่อุดร
ซุปเปอร์ไซย่า
แล้วป้าดาล่ะ
ป้าบ้านกับนิกกี้ค่ะ
ฮะ
ป้าบ้านกับนิกกี้
ป้าบ้านกับนิกกี้โอ้โหเอานิกกี้มาด้วย พี่อ๋อไม่ถามพี่อ๋อไปอยู่แล้วพี่อ๋อไปกับ อันนั้นก็ไปสองคน
รถขายกับเขา
ครับผม
สี่ประตูแต่นั่งได้สองคน
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เอาขึ้นเครื่องเหรอ
ที่หลังต้มยำเราแซ่บอยู่
แล้วป้าบุญชู เรื่องบุญชู Channel ไม่ไป พ่อบ้านนายโพธิไม่ต้องตามเพราะไม่เคยตาม เลยไม่ถาม อันนี้อะไรฟ้าลังฝน นัด Channel นัด Channel ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดต่อไปไม่ต้องไปไหนหรอก พอลลี่ก็ไม่ไปเนาะ
ไม่ได้ไปค่ะ
การทำงานช่างใหญ่ช่างใหญ่ ช่องไหนผมไม่ถาม
บ่อต้อยบ่อต้อย
ตามก็ต้อง เป็นเคยใหม่ก็ต้องเนาะ
เคยใหม่
ไปไหนไม่ได้ครับ
ตรงนี้ต้องรออนุมัติอย่างเดียวจะไปไหน
เคยใหม่อะไรทำอะไรก็หอม เคยเก่า มานาเปลี่ยนใจยังไงครับมานาสตอรี่เป็นไงครับ อันนี้ไม่ทราบครับเสร็จธุระก็กลับ ก็ต้องไปทำ
ทุกกำลังใจ
ธุระกับทนายตั้มให้เสร็จ แล้วไปพักยังไงฮะ ถ้า
ก็นอนเวรมา
ถ้ามีห้องพักก็นอนในห้องพัก ถ้าไม่มีห้องพัก
จ้าเขาจะไปไหนกันอ่ะ
ไปปั๊มก็ไปนอนที่ปั๊ม
แอดมิน
เอายังไงคิดว่าไปยังไงดี พักยังไงดี
ตามลุงไม่ทัน
ฮะ ตามไม่ทัน ไม่ได้รถไปหรือจะเอารถไปใครจะขับรถไปไปคืนนี้เลยพรุ่งนี้รอที่กรุงเทพ ใครใครมีใบขับขี่อ่ะ ใครมีใบขับขี่สามารถขับรถผมได้
ผมมี
จะเอารถผมไปป่ะ ผมว่ารถเก๋งพี่ดีกว่าแล้วรถเก๋งพี่มานาดีกว่าผมเยอะ นะ รถพี่สภาพดีกว่ารถผมเยอะแต่ของผมเนี่ยเห็นเป็นอย่างนั้นทุกอย่าง
ไม่
โอ้โหยังกับ
เจ้าของเจ้าของช่องถามแอดมิน
ทุกอย่างดังหมดไม่ดังแต่เครื่องเสียง
แอดมินก็นอนหาเหมือนกัน
ครับผมครับผมผมกลับมาแล้ว
แตะไม่ได้คันเร่งอ่ะแตะไม่ได้แตะไม่ได้แตะเป็นดับ เอ้าอุตส่าห์ให้แล้วนะเนี่ยอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วถ้าใครจะไปพรุ่งนี้ก็เดินทางแต่เช้า ไปรถผมมานั่งได้ประมาณเต็มที่ก็สี่คนเผื่อเผื่อเผื่อ เผื่อไว้บ้างเผื่อไว้งีบบ้างคนขับเราต้องสลับกัน ตามกฎหมายแล้วก็ให้เขาให้กี่กิโลเมตรเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ไม่เกินร้อยครับ
ถ้าไปไทยบ้านนอก
ไม่เกินหนึ่งร้อยครับ
ฮะ
ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลครับ
สามร้อยกิโล เป็นรถประจำทางสามร้อยกิโลต้องเปลี่ยน
ครับ
ครับมีคนขับสองคน
ครับผม
กฎหมายบังคับเลยครับ
จวด
ร้อยเดียวเขาจะไปเปลี่ยนร้อยเดียว มันจะไม่ข้ามจังหวัดเลยร้อยเดียวน่ะ
จุดหยังพ่อใหญ่ใหญ่ที่บ้าน
ครับผม
กำหนดเลยต้องมีสองคนคนขับคันนึงคันนึง
ครับผม
นั่งแล้วเมื่อยแล้ว
ไม่ได้ไปเลยเอารถให้แล้วเนี่ย ไม่เผื่อพรุ่งนี้ผมอยากเสร็จธุระแล้วผมอยากขึ้นรถกลับอยากขึ้นเครื่อง แต่ผมเอาของสำคัญจากรถลงก่อน
ครับผม
เอ้า
มักอะโลล้น
ของหล่น
มังอะโล
มักอะโลหล่น
มังอะโล
เนกกี้
มังอะโล
ให้เต้แดง
โอ้ โอ้ เรียกไปล็อกไว้หน่อยมันมืดกลัวเขารถล้มมืดๆค่อยค่อยปล่อย นิกกี้แล้วเมื่อก่อน
กี้
ก่อนเขาเพราะว่าเขาขาเขาเคยหักแต่แต่เล็ก ขาข้างนี้หัก
แม็กกี้อยากโชว์ความหล่อแท้
ไปเอาไป
เลี้ยงปีที่แล้ว
เสียงดังเลย
เอาไป เอาไป จัดการ
ตัวครับ โดนรถ พอมันโตหน่อยมันวิ่งออก ตัวเดียวนะครับ นี่ถือว่ารักมันเนี่ย นิกกี้นิกกี้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ